อ่ะสบายดีทุกคนตอนนี้เราก็สิพาทุกคนเดินทางมากราบไหว้บูชาวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์ อยู่ที่เมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขตเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศตามเส้นทาง ที่เราสิไปวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดบ้านภูมิแล้วพี่น้องสิเข้าสู่ อ่าวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าหลังจากเราขับ รถมาเรื่อยๆเราก็สิสังเกต ทุ่งไร่ทุ่งนาข้างซ้ายข้างขวาเนาะพี่น้องเราก็สิเห็นแต่มีแต่กกตาลพี่น้องเนาะก่อนสิฮอดวัดพระธาตุโพนก็ได้ เพราะว่าต้นตาลนี่ก็ตั้งแต่เราเกิดมาเราก็เห็นโลดพี่น้องต้นตาลภายในทุ่งไร่ทุ่งนา อันก่อนเราสิฮอดวัดพระธาตุโพนเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะเอาเดี๋ยวเราเก็บภาพบรรยากาศ ตามเส้นทางให้พี่น้องชมเนาะ นี่เด้พี่น้องหลังจากเราใกล้สิฮอด อ่าหมู่บ้านวัดพระธาตุโพนแล้วเราก็สิเห็นตามทุ่งไร่ทุ่งนากกตาลเนาะพี่น้องหลายหลายพี่น้อง มีแต่ต้นตาลพี่น้องเอ้ย เนาะ อ่ะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆพี่น้อง อ้าวพี่น้องฮะก็ได้เดินทางเข้าสู่หมู่บ้านวัดพระธาตุโพนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเดี๋ยวสิพาทุกคนไปกราบไหว้บูชาเนาะพี่น้องทำบุญนำกันพี่น้องมื้อนี้เนาะก็เป็นมื้อวันศีลแน่พี่น้องเนาะ เออก็มีโอกาสมากราบไหว้ช่วงยามแลงๆพี่น้องตอนเวลาสี่เข้าห้าโมงเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะมาชมบรรยากาศยามแลงนำกันพี่น้อง อ่ะสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทางประเทศไทยและพี่น้องทางลาวเฮาเนาะ อ่ะมื้อนี้ก็บ่าวอึ่งเขยผู้ไทยก็อยู่ที่ภายในวัดพระธาตุโพนเป็นที่แล้วเรียบร้อยเนาะ ก็ได้เดินทางมาฮอดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปะพี่น้องเฮาก็สิพาทุกคนไปซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนเนาะไปจุดธูปกราบไหว้บูชาขอพรนำองค์พระธาตุโพนเนาะเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาไปเข้ามาซื้อก่อนพี่น้อง ขายขายมัดได้ไรเนี่ยนะ
อันละห้าพัน
ห้าพันบ่ เอาสองเอาสองมัด
อันหนึ่งบ่
สอง พาพี่น้องมื้อนี้เราก็สิพามากราบไหว้วัดพระธาตุโพนยามแลงพี่น้องเนาะ เออ ก็ได้มีโอกาสมา จุดธูปไหว้พระธาตุโพนเนาะพี่น้องเป็นวัดพระธาตุโพนที่ศักดิ์สิทธิ์ แห่งคู่บ้านคู่เมือง ทางแขวงสะหวันนะเขตของพี่น้องทางประเทศลาวเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมา จุดธูปแต่ธูปแต่เทียนก่อนพี่น้องเลยขอพรนะเพิ่นก่อน บ่าวเซนเพิ่นก็ กำลังจุดธูป บ่ อ่ะก็ถือว่าบรรยากาศยามแลงก็บ่ค่อยลมปานใดพี่น้องเลย เนาะ มื้อนี้ก็อากาศบ่หนาวคือวานนี้พี่น้องวานนี้ลมแรงเนาะ แต่ว่ามื้อนี้อากาศดีพี่น้อง บ่ค่อยลมแรงปานใด เดี๋ยวให้ว่าเชิญจุดให้เนาะ หลังจากเราจุดธูปไหว้พระธาตุโพนแล้วเนาะพี่น้องเราก็จะพาพี่น้องย่างเลาะภายในบริเวณวัดพระธาตุโพนจักหน่อยเนาะพี่น้องแล้วเราก็สิเดินทางกลับบ้านเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันศีลแหน่พี่น้อง ก็มี ธูปดอกไม้หลายพี่น้อง พี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเพิ่นมากราบไหว้เนาะ ส่วนหลายเขาเจ้ามายามเช้าพี่น้องเนาะยามตอนเช้าแปดเก้าโมงหรือสิบโมงหรือตอนเที่ยงเนาะ นี่เฮาก็หาก็มีเวลากับบ่เสิร์นเนาะ มาจุดธูปไหว้ยามแลงพี่น้อง อืม ไป ไปพี่น้องเฮาก็สิมากราบไหว้นำกันพี่น้องบัดนี้ เบิ่งกันเด้อ กราบไหว้อยู่เทิงบ่ อยู่เทิงบ่ ไปทุกคนนะก็สิพาทุกคนย่างเลาะจักหน่อยเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เวลามันก็ใกล้จะค่ำแล้วพี่น้องเลยแต่เว้นใกล้สิตกดินแล้วเนาะเพราะว่าเฮาก็มาช่วงยามแลงพี่น้องพาพี่น้องมาเก็บภาพบรรยากาศอยู่วัดพระธาตุโพนพี่น้องเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์วัดพระธาตุโพนนี่ก็อยู่ที่แขวงสะหวันนะเขตเมืองไชยภูทองเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะชมบริเวณภายวัดพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะนี่เพิ่นก็เฮ็ดป้ายไว้เนาะพี่น้องป้ายเพิ่นก็เขียนไว้ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยววัดพระธาตุโพนเนาะตัวนั้นเพิ่นสร้างใหม่ได้พี่น้องเนี่ยศาลาเพิ่นสร้างใหม่ในศาลาเก่านี่ได้ยินว่าเพิ่นสิทุบได้ตัวตัวเก่านี่พี่น้องตัวเก่านี่ยินเพิ่นว่าเพิ่นสิทุบเพิ่นเพิ่นสิให้ให้มันโล่งเลยให้มองออกจากทางนอกมาทางนี้ให้เห็นวัดให้ให้เห็นนั่นพระธาตุโพนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันบังเนาะเพิ่นก็เลยสร้างใหม่พูนเดี๋ยวสิไปถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องชมเนาะตอนนี้เราก็จะพาพี่น้องมาชมบ่อนที่เพิ่นน่ะปล่อยปูปล่อยปลาเนาะเวลาญาติพี่น้องเพิ่นก็มาทำบุญเพิ่นก็สิซื้อลูกปูลูกปลาหรือว่าซื้อหัวอาหารเนาะมาให้ภายในหนองบริเวณภายในวัดพระธาตุโพนนี่เนาะก็เป็นหนองที่กว้างและก็ยาวได้พี่น้องฮอดพู้นบรรยากาศดีพี่น้องเพราะว่าเฮามายามแลงกะพอออกไม่ออกเพิ่นมากราบไหว้บูชาก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้องเพราะว่าเพิ่นก็พากันมาแต่เว้นพุ่นเนาะนี่เฮาก็สิพาพี่น้องย่างเลาะชมภายในวัดซะก่อนเนาะ
มาที่ทำเรียนพี่น้องชาวบ้านเจ้าภาพเจ้าเข้ามาได้ตอนนั้นของมันนี่เขาประกาศแจ้งการได้แต่ละครอบแต่ละครัวเพื่อทราบเนาะก็มีพระสนิทสุรงเป็นสายยางมาผักตัววัดเข้าประมาณสิบสี่องค์เลยพี่น้องเนาะแต่วันนี้ตอนเช้าของเมืองเพิ่นจะได้ยางต่อแต่ว่าเพื่อพายายกว้างแต่ละครอบแต่ละครัวมาใส่บาตรเด้อพี่น้องเด้อเออไม่แต่ใส่บาตรเนาะเพราะว่าบางใส่บาตรนั่นอยู่ทางทิศใต้เนาะทางประตูของทางเรือนพญาจวนเกี่ยวไปทางสวนวัฒนธรรมเกี่ยวไปทางเรือนติดตามเนา ก็เป็นจียางออกไปเลย อันนี้ตอนเช้าของเรือนเนาะ อาจารย์อะไรแจ้งการให้ญาติพี่น้องเฮา แต่ละครอบแต่ละครัว หาตาเกียมหนึ่งเข่าหนึ่งปลาแต่เจ้าแต่เที่ยวได้พี่น้องเด้อ
เดี๋ยวเราจะพาพี่น้องย่างเบิ่งศาลาใหม่เนาะ
มาใส่บาตรอยู่แถวเดียวพี่น้องเนาะ อยู่เส้นทางประตูของด้านใต้ ทางสวนวัฒนธรรม ตาเกี่ยวไปทางเรือนติดตามเป็นแต่สิยางออกไปเลยอยู่ ทางธนาคารเนาะพี่แหละเนาะเป็นสิยางออกไปเลยพี่น้อง อาจารย์ละแจ้งการให้ญาติพี่น้องเฮาแต่ละครอบแต่ละครัว ถ้าผู้หับทราบก็พี่น้องเด้อ เออผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ
ขั้นแล้วเนาะนี่เพิ่นน่าสิอาจเฮ็ดบุญฉลองเลยเนาะพี่น้อง
ตามบริเวณทางกา บอกการถามกันเลยพี่น้องเด้อ
ฉลองศาลาใหม่
ว่าเป็นแจ้งการนะ
ตอนนี้ทาง
แจ้งการญาติพี่น้องเฮา
สร้างเพิ่นกำลังตกแต่งเนาะ
มาใส่บาตรในตอนเช้าของมื้อ
ตกแต่งศาลาพี่น้อง
อยู่เส้นทางประตูของด้านใต้ ทางสวนวัฒนธรรม ก็เกี่ยวไปทางเรื่องจิตกรรม และก็ไปทางคุณเลยพี่น้องทางธนาคารเผื่อเนาะ ก็เป็นกินยางออกไปเลยพี่น้องเอาเนาะ เป็นบริการจังหันอยู่ในวัดเฮา บิณฑบาตเป็นกยางออกไปเลยขณะเราแจ้งการให้ญาติพี่น้องเฮา
พระธาตุโพนเนี่ยก็ถือว่าเนื้อที่หลายเลยพี่น้องแต่เก่าบริเวณแถวนี้เนาะ
แต่ละครอบแต่ละครัว หาตาเทียม
ถ้าออกไป
มาใส่บาตรเจ้าพี่น้องเด้อ
จากประตูโค้งวิทย์ไปส่วนหลายเป็นไฮนา
เส้นทางทางกาทางประตูของด้านใต้เนาะ
พวกชาวบ้านเขาเจ้าเนาะ เพิ่นก็
ทางสวนวัฒนธรรมของเฮา
ได้
เกี่ยวไปทางจิตกรรม
ขอซื้อเนาะพี่น้องน้ำพอออกเนาะ
เกี่ยวไปทาง
เออ
ธนาคารเพื่อพี่น้องเนาะ
น่าสิขอซื้อนี่แหละพี่น้อง
เป็นถียางออกไปเลย
เพิ่น ก็
เออเป็นบริการทางนั้นอยู่วัดเฮา
ขยายวัดออกไปอีกเนาะ
หาว่าว่าเขาจะได้ยินพี่น้องเฮาเนาะถ้าเป็นยินทางตาถามกันเลยพี่น้องเด้อ หรือว่าแชทบอกกันโทรบอกกันนะพี่น้องเด้อ
ไปพี่น้องเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านเลยพี่น้องเลย
ในเมือง หาตาเทียม
มื้อนี้ก็พาพี่น้องมา
มาตั้งเป็นแถว
ทำบุญกราบไหว้
เอ่อคือเราเห็นแต่ก่อนเลยพี่น้องเนาะ
อยู่วัดพระธาตุโพนเนาะ
เออบ่มีโอกาสจะได้ดงเป็น
อ่ะเจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
มาฝากพระเจ้า
อ่ะคลิปนี้สบายดี
อยู่วัดเจติยารามพระธาตุโพนของพวกเขา